สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับเป็นช่องที่ให้เช่าบูชาสะสมพระเครื่องนะครับสำหรับผู้ที่นิยมพระเครื่องนะครับอยากจะมีพระเครื่องดีๆเอาไว้อาราธนาคุ้มครองติดตัวนะครับหรือชอบเก็บสะสมนะครับเอาไว้ในกล่องเอาไว้ในตลับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ สำหรับวัตถุมงคลในวันนี้นะครับที่ทางช่องเซ็นเตอร์พระนะครับ Amulet นะครับนำมาเสนอนะครับก็คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับรวยวัดท่าเรือระยองนะครับ สำหรับสายตรงหรือสายตะวันออกนะครับที่รู้จักหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือเป็นอย่างดีก็รับชมได้นะครับ ครับ ก็คือนะครับเดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ผู้ที่รับชมนะครับ ชิ้นแรกนะครับคือเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยก่อนนะครับ ครับ นะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับวัดท่าเรือนะครับ ด้านหน้าท่านนะครับโดยที่ยังไม่ได้ส่องกล้องนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผิวสวยนะครับเหรียญไม่ผ่านการบูชานะครับไม่ผ่านการแขวนใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับพอเวลาส่องกล้องไปปั๊บก็จะเห็นนะครับพระพักตร์ใบหน้าของหลวงพ่อรวยนะครับพ่อรวยวัดท่าเรือครับ นะครับ นี่คือใบหน้าท่านนะครับพ่อรวยครับ นี่คือเส้นจีวรนะครับจีวรคมชัดนะครับ สังคตินะครับ นะครับ และตรงด้านข้างนะครับก็จะเขียนชื่อพระครูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เป็นชื่อ นามของหลวงพ่อรวยท่านนะครับพอดีกล้องต้องขออภัยผู้ที่รับชมนะครับกล้อง อาจจะสะกดได้ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่จะเป็นวงเล็บนะครับคือ หลวงพ่อรวยครับ หลวงพ่อรวย วัดท่าเรือครับ วัดท่าเรือนะครับ อำเภอแกลงนะครับแกงนะครับตำบลแกงขออภัยครับขออภัยตำบลแกงนะครับแกงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ จังหวัดระยองครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ารุ่นนี้จัดสร้างพ.ศ.อะไรนะครับ น่าจะ30นะครับด้านยันด้านหลังเป็นยันนะครับ ยันหลวงพ่อรวยนะครับเหรียญไม่ผ่านการบูชามาก่อนครับคือ ลมดำแห้งเรียบนะครับเนียนสวยนะครับหูเหรียญนะครับเจาะ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในวาระพิเศษนะครับ เขียนเอาไว้นะครับเทิดพระเกียรติครับเทิดพระเกียรตินะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จนะครับ สักครู่นะครับ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จนะครับพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่9นะครับ พระชนมายุ60พรรษานะครับ พระชนมายุ60พรรษาเมื่อวันที่5ธันวาคมครับ5ธันวาคม25นะครับ นี่นะครับ5ธันวาคมนะครับ2530ครับเหรียญนี้จัดสร้างเมื่อปี30นะครับ เป็นเหรียญสิริมงคลดีมากนะครับจัดสร้างในการเทิดพระเกียรติของในหลวงนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ แล้วก็จัดสร้างวาระพิเศษในวันที่5ธันวาคมด้วยนะครับ หลวงพ่อรวยวัดท่าเรือนะครับ หน่วยงานที่จัดสร้างนะครับหน่วยงานที่จัดสร้างน่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับเพราะเขาเขียนนะครับอักษรย่อเอาไว้นะครับ อักษรย่อเอาไว้นะครับคือนะครับ น่าจะกนะครับเดี๋ยวนะครับกทศนะครับกทศททนะครับทสันฐานนะครับทสันฐานแล้วก็ทนะครับแล้วก็สสนะครับน่าจะเป็นหน่วยงานราชการจัดสร้างครับผู้ที่รับชมครับ นะครับจัดสร้างนะครับเหรียญรุ่นนี้ของหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือนะครับ อันนี้คือเหรียญแรกนะครับเช่าวัตถุมงคลกับทางช่องเรานะครับรับประกันแท้ให้ทุกองค์ทุกเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะไปไวหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้คลิป นะครับเพื่อไม่ให้คลิป ยาวไปนะครับอันนี้เหรียญนะครับ เหรียญนะครับแล้วก็ส่วนองค์ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จครับ พระสมเด็จของหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือนะครับ พระสมเด็จวัดของหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือนะครับ เป็นเนื้อผิวจะเป็นเนื้ออมน้ำตาลนะครับอมน้ำตาลนะครับรูปลักษณ์คล้ายๆกับ ทรงของ พระพุทธรูปจะเป็นคล้ายๆทรงบางขุนพรหมนะครับ ที่พระกันยาวแบบพระหูใบหูพระกันนะครับพระกันยาวนะครับยาวถึงบ่าถึงไหล่นะครับ แล้วอกก็จะเป็นนะครับร่องนะครับ นะครับ ส่วนที่ตรงด้านพระเศียรท่านนะครับ ที่มีรอย เป็นรอยบุ๋มนะครับทางช่องขอแจ้งก่อนนะครับว่า ไม่ได้กระเทาะไม่ได้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ คือมาจากในพิมพ์นะครับ ในพิมพ์ที่เขากดพิมพ์ออกมานะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีเม็ดกรวดหรือเม็ดอะไรที่เขา นำออกไม่หมดหรือเปล่านะครับ แต่รับประกันว่าไม่ได้กระเทาะนะครับ เป็นการกดพิมพ์นะครับ แล้วก็บุ๋มลงไปนะครับ อันนี้พระเศียรท่านนะครับ พระเศียรก็คือนะครับ ยอดติดซุ้มนะครับ ถ้าแสงไฟไม่ค่อยชัดต้องขออภัยนะครับ ขอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ติดซุ้มนะครับ พระเศียรท่านนะครับ อกล่องนะครับ อกเป็นร่องนะครับ แนวนี้นะครับ ครับฐาน6ชั้นนะครับ ฐาน6ชั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ แล้วด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ยัน5นะครับ พระสมเด็จองค์นี้ไม่ทราบปีนะครับ ไม่ทราบปีจริงๆนะครับ แต่ดูแล้วก็ น่าจะยุคปี330หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้แหละครับ เป็นพระสมเด็จที่พระเกจิท่านสร้าง ก็คือสมเด็จของหลวงพ่อรวยท่านสร้างอะครับ หลวงพ่อรวยวัดท่าเรือนะครับ แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ วัดท่าเรือนะครับ ท่าเรือระยองครับ นะครับ ยัน5นะครับ ครับ องค์พระสมเด็จนะครับ ไม่มีกระเทาะ ไม่มีบิ่น ไม่มีลาน ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ทางช่องรับประกันนะครับ รับประกันนะครับ เนื้ออมน้ำตาลนะครับ ทรงสวยครับนะครับ เป็นสมเด็จของหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือระยองนะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบปีนะครับ แต่ก็รูปทรงเนื้อหาสวยครับ สวยงามดีนะครับ สำหรับผู้ที่รับชมนะครับ ผู้ที่รับชมนะครับ ถ้าชมแล้วนะครับ ชื่นชมนะครับ ชื่นชอบสนับสนุนนะครับ ถูกใจนะครับ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วถ้ากดแชร์นะครับ กดแชร์ไปให้ ช่องทางอื่นให้กับเพื่อนๆของผู้ที่รับชมคลิปได้นะครับ ที่เขาสนใจวัตถุมงคลเหมือนกัน อยากเช่าเหมือนกันนะครับ ทางช่องนะครับ ก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ที่ช่วยกดแชร์ไปให้ทางช่องทางอื่นให้กับเพื่อนๆของผู้ที่รับชมนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำคัญนะครับ เพราะว่าทางช่องเราจะอัปเดตนะครับ วัตถุมงคลอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ก็จะได้แบบว่ามีการเตือนผู้ที่รับชมก็จะได้ รู้ว่าเขาอัปเดตวัตถุมงคลใหม่แล้วนะครับ ก็เผื่อจะถูกใจนะครับเผื่ออยากจะเช่าบูชาเช่าหาอยู่พอดีก็จะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ สำหรับผู้ที่รับชม คลิปนะครับ ถ้าสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ทั้งสององค์นะครับ ให้เช่าบูชายกคู่ยกแพ็คทั้งสององค์เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ทางช่องให้เช่าบูชานะครับ 490 บาทนะครับ ทั้งสององค์นะครับ ยกแพ็คยกคู่เลยนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ ฟรีแบบ EMS ด้วยนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ ครับ ถ้าสนใจนะครับ พิมพ์เพิ่มเพื่อน ID Line นะครับ พิมพ์เพิ่มเพื่อน ID Line มาที่นี่นะครับ JATU นะครับ CHOK นะครับ 1422 นะครับ พิมพ์เพิ่มเพื่อนนะครับ ID Line นี้นะครับ และพอ LINE เด้งปั๊บนะครับผู้ที่รับชมก็พิมพ์แจ้งมานะครับ ว่าสนใจเช่าวัตถุมงคลชิ้นไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์พร้อมพิมพ์แจ้งชื่อที่อยู่จัดส่งนะครับ พร้อมเบอร์โทรศัพท์มานะครับ ทางช่องรับไลน์ปั๊บก็จะส่งบัญชีธนาคารไปให้กับผู้ที่รับชมนะครับ ก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ ส่ง ไลน์หลักฐานสลิป banking ที่โอนธนาคารมากลับมาให้ทางช่องนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ จะได้รู้ว่าผู้ที่ชมท่านใดนะครับ ได้โอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องนะครับเซ็นเตอร์พระ Amulet ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทางช่องขออวยพรนะครับ ให้กับผู้ที่รับชมคลิปนี้นะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ